ครับ สวัสดีครับ ได้ยินกันนะครับ ก็วันนี้ผมมีคำถามจากเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการลงทุนหุ้นนะครับ ว่าทำไมต้องลงทุนหุ้นด้วยเหรอพี่แว่น นะครับ ผมก็เลยคิดว่าอัดเป็นคลิปไปเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวบอกเล่าให้ฟังนะครับ ติดตามกันเลยนะครับ ก็ อันนี้ผ่านไปนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของคอร์สเรียนนะ ผมก็เอามาบอกเล่าให้ฟังนะครับ หุ้นคืออะไรนะครับ ก็หุ้นเนี่ยก็คือจริงๆมันก็เป็นตราสารชนิดหนึ่งนะครับ ที่ เจ้าของกิจการออกให้กับผู้ถือหุ้นนะผมบอก ง่ายๆดีกว่าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดู แล้วมันลึกลับซับซ้อนนะเอาเป็นว่าหุ้นเนี่ยมันเล่นได้ทั้งแบบพนันนะแล้วก็แบบลงทุนนะครับ คนที่เล่นแบบลงทุนเนี่ยก็คือ ซื้อแล้วถือนะครับ ผลประกอบการดีหุ้นก็ขึ้นนะ แล้วก็ กำไรเติบโตก็ปันผลนะครับ ก็บางคนก็อาจจะไม่ได้รอปันผลนะ ถ้าหุ้นมันขึ้นถึงจุดที่ เรียกว่าเกินมูลค่าก็จะขายไปนะครับ พูดง่ายๆว่าซื้อตอนต่ำกว่ามูลค่าขายตอนเกินมูลค่า นะครับ หรือบางคนก็อาจจะ ซื้อแล้วถือยาวนะ แบบกินปันผลไปเรื่อยๆ ส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกอะไรเงี้ย ผมก็คิดว่าจะส่งหุ้นบางตัวส่งเป็นมรดกให้ลูกเลยนะ คือจะถือยาวขนาดนั้นน่ะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าการลงทุนนะครับ แต่ถ้าบางคนเนี่ยเล่นแบบอาจจะ เดย์เทรดนะ หรืออาจจะแบบซื้อขายอย่างรวดเร็วนะครับ โดยที่ ไม่ได้ดูพื้นฐาน ไม่ได้สนใจพื้นฐานเป็นหลักนะ ไม่ได้ผิด ไม่ได้บอกว่าผิดนะ เดี๋ยวเข้าใจว่ามันผิด แต่ลักษณะเนี้ยเรียกว่าเป็น zero sum game นะ ก็คือมีคนได้ก็มีคนเสีย ก็คือเป็นการพนันนะ สมัยก่อนผมเข้าใจผิดนะ เข้าใจว่าหุ้นเนี่ยมันเป็นแบบ zero sum game อย่างเดียว เข้าใจว่าเป็น zero sum game อย่างเดียวนะ เนี่ย zero sum game เนี่ยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันเป็นการพนัน แล้วก็ไม่ได้ลงทุนทำให้เสียเวลาไปเยอะนะครับ ผมมาลงทุนตอนอายุเยอะ 30 กว่าละนะ กว่าจะมาเจออิสรภาพทางการเงินนะครับ ก็อยากจะบอกว่าเราเล่นแบบไหนก็ได้ขึ้นอยู่กับเรานะ จะเล่นให้เป็นพนันก็ได้นะ หรือว่าจะเล่นให้เป็นการลงทุนก็ได้นะครับ เพราะว่า จุดประสงค์ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือออกแบบมาเพื่อ ให้มันเป็นการลงทุนนะครับ เพื่อระดมทุนนะ แต่ว่าการเล่นเนี่ยมันก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ คนเล่นเขาอยากจะเล่นให้มัน เป็นการพนันมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับ คนเล่นแล้วกันเนาะ เอาเป็นแบบนี้แล้วกัน อย่าไปคิดว่าเป็นการพนันอย่างเดียว ก็ไม่ใช่ เป็นการลงทุนอย่างเดียวก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ทั้งสองทางนะ สามารถเป็นได้ทั้งสองแบบขึ้นอยู่กับเรา นะครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าฟังแบบไหนถูกหรือผิดด้วยนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ คืออะไรที่ก็ตามที่ทำเงินให้เราได้มันดีหมดแหละนะ คุณจะเล่นเป็นแบบ นี้หรือแบบนี้ แล้วมันคุณร่ำรวยประสบความสำเร็จได้จริงนะ ผมว่ามันดีหมดนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูเปรียบเทียบนะว่า อันนี้จริงๆคืออัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยเนี่ยถ้าเราดูแนวโน้มพูดตรงๆมันก็ นะ 5% มาเหลือ 1.75 คือมัน แนวโน้มมันลดลงเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ประมาณสัก 3% นะโดยเฉลี่ยแล้วกันพอดีภาพมันบางผมขี้เกียจย้าย นะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าสาเหตุที่เราต้อง ลงทุนหุ้นเนี่ยเพราะว่า เฮ้ยดูสิอัตราดอกเบี้ยเราเอาเงินไปฝากเนี่ยถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนน่ะ 10% ดอกเบี้ย 10% คุณมีเงินล้านหนึ่งนะคุณฝากคุณได้100,000ต่อปีอ่ะ คุณมี10ล้านคุณฝากคุณได้ล้านหนึ่งต่อปีมันอยู่ได้แล้วไง แต่ว่าสมัยนี้มันไม่ได้ไงใช่ไหมครับคุณมีเงินล้านหนึ่งอาจสมมุติ 1% ได้แค่เท่าไหร่หมื่นเดียว มันก็อยู่ไม่ไหวอะนะครับหมื่นเดียวใช้เดือนเดียวก็หมดแล้วอะนะครับ เนี่ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเงินเฟ้อนะครับเงินเฟ้อผมก็เคยเล่าเรื่องเงินเฟ้อให้ฟังแล้วว่า สมมุติเล่นๆว่าเราไปอยู่ในประเทศที่เงินเฟ้อ 1,000% นะ เราเป็นเศรษฐีพันล้านนะต้นปี 1,000% ต่อปีเงินเฟ้อนะ สิ้นปีเป็นไงครับเหลืออยู่ล้านเดียว <laughs> คือเงินเฟ้อมันกินมูลค่าเงินไปหมดอะนะครับ แต่ว่าเราประเทศเราไม่ได้สุดโต่งขนาดนะผมยกตัวอย่างสุดโต่งเพื่อให้เห็นภาพประเทศที่เป็นแบบนั้นก็ เช่นเวเนซุเอลาซิมบับเวหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับแต่ว่าประเทศไทยเนี่ย ก็เงินเฟ้อประมาณอาจ 3% แล้วกัน let's say นะ ก็พูดง่ายๆว่าเงินลดค่า 3% ทุกปีอะนะครับถ้าคุณเอาไปฝากแบงก์มันได้เปอร์เซ็นต์กว่านะแบงก์เขาก็ต้องเอาชนะเงินเฟ้อเหมือนกันถูกไหม ใครเขาจะมายอมให้เงินเฟ้อกินมูลค่าเขาล่ะใช่ไหม แบบเนี้ยเราไปฝากกินดอกเบี้ยมันก็ยากนะที่จะชนะเงินเฟ้อก็ต้องยอมรับและทำใจดอกเบี้ยที่ได้มันก็น้อยเหลือเกินใช่ไหมแต่โอเคเราได้ความปลอดภัยเงินต้นอยู่แต่ว่าเงินต้นมันถูกลดมูลค่าไปเรื่อยๆไง คอนเซ็ปต์ประมาณเนี้ยแต่ว่าถ้าเรามาซื้อกิจการนะที่ ผลิตสินค้านะสินค้าบางทีเงินเฟ้อมันอย่างมาม่าอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันก็อีกราคานึงผ่านมา มันก็อีกราคานึงก๋วยเตี๋ยวเงี้ยสมมุติบริษัทผลิตก๋วยเตี๋ยวเงี้ย สมัยก่อนขายชามละ15บาทสมัยนี้ขายชามละ50บาทอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันขึ้นตามเงินเฟ้อมันสามารถ บางทีขึ้นเร็วกว่าเงินเฟ้อแบบเอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับแล้วก็ซื้อกิจการที่ เรียกว่า เติบโตดีกว่าเงินเฟ้อก็แล้วกันเนาะ แต่ถ้าเราเก็บเป็นเงินเนี่ยก็โดนเงินเฟ้อกินเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็ประมาณเนี้ย ผมก็เลยมาเลือกลงทุนหุ้นนะ ส่วนที่ทำไมต้องเป็นหุ้นนะก็ผมมีบอกเล่าในคลิปต่อๆไปในคลิปที่แล้วมาแล้วลองไปติดตามดูนะครับ Passive Income นะอิสรภาพทางการเงิน Passive Income เป็นอะไรที่ทุกคนคิดอยากฝันอยากเป็นแต่ไม่เชื่อว่าทำได้นะ <laughs> ก็ ผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย มันก็ทำไม่ได้หรอกนะแต่ถ้าคุณเชื่อแบบงมงายมันก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นะครับคุณเชื่อแล้วต้องลงมือปฏิบัติต้องทำนะครับก็คือต้องฝึก ลงทุนอาจจะศึกษาหาความรู้นะครับหาหนังสืออะไรก็ตามแต่นะแล้วแต่คุณนะ หรือว่าอยากจะมาลงคอร์สผมก็ได้นะ <laughs> ก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้บังคับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ทำคือเชื่ออย่างเดียวมันไม่ช่วยนะครับต้องลงมือด้วยถ้าไม่เชื่อเนี่ยว่าทำได้ก็คือจบละใช่ไหมมันก็คือ ก็ต้องไปทำอย่างอื่นนะ แต่ถ้าเชื่อว่าสามารถมีสภาพทางการเงินได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นก็ได้คุณอาจจะไปซื้อคอนโดปล่อยเช่า อะไรก็ตามแต่นะลงทุนคริปโตหรืออะไรก็ตามแต่ นะครับการลงทุนที่คุณถนัดนะครับ มันสามารถทำได้แล้วมี passive income ได้นะครับ ก็ passive income เนี่ยก็คือถ้าเอาความหมายจริงๆก็คือเหมือนกับว่า เราไม่ต้องทำงานแต่มีเงินไหลเข้ามาให้เราใช้อะนะอย่างเช่น ผมซื้อหุ้นปันผลปีละ 10% ผมมีเงินสักล้านหนึ่งปันผล 10% ผมได้100,000ต่อปี เนี่ย100,000เนี่ยผมไม่ได้ทำงานใช่ไหมผมแค่เอาเงินไปวาง แล้วเขาปันผลมาให้อย่างเงี้ยก็คือเป็น passive income นะครับแต่ว่าบางคนก็ ต้องทำงานเพื่อให้ได้เงินมาแบบนี้เรียกว่าเป็น active ก็คือเราต้องออกแรง เพื่อได้เงินอันนี้เราวางเฉยๆนะครับอาจจะออกแรงตอนแรกต้องคิดหน่อยว่าเฮ้ยหุ้นตัวนี้มันดีไหม นะมันปันผลให้เราสม่ำเสมอไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือผมก็จะเรียกว่าเครื่องผลิตกระแสเงินสดนะครับอย่าง cashing machine เช่นเราไปซื้อหุ้นตัวนี้ปันผล 10% เรามีเงินล้านหนึ่งได้ปันผลปีละแสน10 ปีได้ล้านหนึ่งเงี้ยแต่ว่าหุ้นมันโตอีกนะอาจจะแบบโตจาก บาทหนึ่งกลายเป็น2 บาทอะไรเงี้ยเราก็ได้ส่วนต่างอีก อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ คร่าวๆประมาณนี้ passive income นะหวังว่าคงชัดเจนนะครับ เครื่องผลิตกระแสเงินสดมาจากอะไรบ้างก็มาจากลงเอาเงินไปฝากได้ดอกเบี้ยก็ถือว่าผลิตกระแสเงินสดแต่มันน้อยไง นะครับน้อยอ่ะนะ ซื้ออสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า ได้ไหมก็ได้นะครับแต่ว่าบางช่วงอย่างโควิดอย่างเงี้ย คนเช่าหายไง นะผมมีเพื่อนบางคนเนี่ยทำห้องเช่าเยอะเลย นะครับพอโควิดปุ๊บอ้าวตายละ คนเช่าหายบางคน อยู่นะไม่หายแต่ไม่ยอมจ่าย <laughs> แล้วเราจะไปทำยังไงครับเขาไม่มีเงินอ่ะใช่ไหมแล้วเราก็ต้องดูแลรักษานะอสังหาเราใช่ไหม ห้องเฮิ่งห้องหับคอนโด หรือว่าทำอพาร์ตเมนต์อะไรเงี้ยถ้าไม่ดูแลมันก็ทรุดมันก็โทรมถูกปะ สมมติว่าเราไปซื้อคอนโดปล่อยเช่า ส่วนกลางเราก็ต้องจ่ายนะ ถ้ามันมีคนเช่ามันก็โอเคถ้าไม่มี เราก็ต้องจ่ายทุกเดือนอ่ะมันก็เป็นภาระเหมือนกันนะ แล้วก็ อะไรกันคนเช่าออกก็ทิ้งค่าน้ำค่าไฟ <laughs> ผมเจอมาแล้ว น้ำรั่วอะไรมันก็เรียกเรานะ ออกไปยังทิ้งค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตอีกต่างหาก แล้วทิ้งแบบจัดเต็มนะคือ3เดือนไม่จ่ายอะไรเงี้ย นะก็ถ้าใครเช่าอะไรใครอยู่อย่าไปทำแบบนั้นเลยครับมันไม่ดีหรอกครับนะ ก็ถ้าคุณไม่มีคุณก็ไปตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะแต่ว่าถ้าเนี่ยผมก็บอกแล้วคือวิธีมันหลายอย่างแต่ว่าผมก็คิดว่าเอาละผมตัดปัญหาเลยแล้วกัน ผมไม่ทำละผมเคยซื้อคอนโดแล้วก็ให้เขาเช่า ปรากฏก็เจอปัญหาอย่างที่ว่าเนี่ยผมเลยขายทิ้งเลยนะ ขายไปหมดเลยนะแล้วก็เอามาซื้อหุ้น นะครับถ้าซื้อหุ้นมีปันผลผลิตกระแสเงินสดให้เราหรือว่า แต่ผมก็จะมีอีก part นึงคือส่วนต่างราคาหุ้นด้วยนะครับก็คือซื้อแล้วขายกินส่วนต่าง นะแต่ว่าถ้าเอาผลิตกระแสเงินสดแบบ passive จริงๆไม่ต้องทำอะไรก็คือซื้อแล้วกินปันผลนั่นแหละ นะครับแล้วผมก็อาจจะ <laughs> ชิวๆ <laughs> ก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนๆ ยามว่างอะไรเงี้ยนะโอเค อย่าไปฟังผมเพ้อเจ้อมาก ครับpassive income จากหุ้นปันผลนะครับก็คือเราก็ต้องหา หุ้นที่มั่นคงนะ มีกระแสเงินสดดีๆ ปันผลสม่ำเสมอไปดูย้อนหลังได้ครับแต่ว่าต้องเตือนไว้นิดนึงว่าย้อนหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีอนาคตแต่ว่ามันก็ดูได้ระดับหนึ่งอะ ว่าเฮ้ยบริษัทเนี่ยมันค่อนข้างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผลิตกระแสเงินสดก็ถือหุ้นก็เป็น passive ให้เรานะครับนักลงทุน investor ก็ผมถือว่าเป็นขั้นสุดของการหาเงินนะครับ ก็คือให้เงินทำงานนั่นแหละนะ แล้วเราก็ปล่อยบ้างอะไรบ้างหุ้นมันตกบ้างขึ้นบ้างนะอย่างวันเนี้ยวันที่ผมอัดเทปเนี่ยหุ้นตกนะ ก็มันก็ต้องตกอยู่แล้วนะครับมันขึ้นมาแบบติดต่อกันมา นานไง ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีตกบ้างอ่ะแล้วเราแบบถ้าเราทำใจรับพรุ่งนี้ไม่ได้เราก็ลงทุนหุ้นไม่ได้นะก็ขึ้นบ้างตกบ้างนะถ้าตกเรามีเงินก็ ถ้ามันดีจริงนะ มันก็ซื้อไปแต่ว่าถ้าบางคนแบบเฮ้ยผมยังไม่รีบซื้อหรอกก็รอไปนะ แล้วก็ จนแบบมันก็เรียกว่าตกตะกอนอ่ะ <laughs> คือแบบตกจนไม่รู้จะตกไงอะไรเงี้ย อะไรแล้วเราค่อยเข้าไปซื้อมันก็ได้แล้วแต่เราครับ เราจะซื้อเลยเราใจร้อนอยากได้เลยมันก็ได้อยู่แล้วถ้ามันตกไปอีกเราก็ต้องรับให้ได้นะครับ แต่ถ้ามัน หุ้นมันก็มีตกมีขึ้นมีลงเป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้ามันลงมากๆเราก็อย่าไปฝืนมันนะอย่าไปฝืนมัน นะครับก็คือแล้วก็ออกมา ปิดจอมาทำนู่นทำนี่อะไรครับ ถ้าขายไม่ทันมันก็ อย่าขายก็รอให้มันเด้งขึ้นไปก่อนนะแล้วก็ขายไป เก็บเงินสดไว้อุ่นใจเลยก็แล้วแต่คนนะครับแล้วแต่การวางแผนของท่านแต่ว่าถ้าลงทุนแบบ passive ก็คือ ถือแช่กินปันผลไปเลยนะ อยากเป็นนักลงทุนต้องทำยังไงก็คือ ต้องคิดว่ามันไม่ใช่การพนันนะ แต่ว่าคนที่เล่นแบบการพนันแล้วได้ก็มีนะครับแต่ก็ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก็คิดว่ามีแหละนะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนสมมุติจะเอาทางนักลงทุนเนี่ยก็อย่าคิดว่ามันเป็นการพนัน มันมีการลงทุนจริงๆมันมีบริษัทจริงๆมันมีคนทำงานจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นนักลงทุนต้องเรียนรู้ขยันหาความรู้นะครับ อย่าหยุดนิ่งนะครับ การเริ่มต้นนักลงทุนก็คือเริ่มต้นจากการศึกษาความรู้ ก่อนซื้อกิจการไม่ให้ซื้อปุ๊บเฮ้ยผมยังไม่รู้เลยมันทำกิจการอะไรหรออะไรเงี้ย แบบนี้ลำบากนะ ก็คือต้องรู้กิจการนะครับเหมือนกับเราทำกิจการโดยที่เราไม่ได้ลงแรงแต่เราลงเงิน อันนี้เป็นปั้นพอร์ตเงินล้าน5ปีไปดูย้อนหลังเอาได้นะครับ เดี๋ยว คือผมเล่าไปเยอะแล้วหลายรอบแล้วนะ สรุปก็คือสร้างกระแสเงินสดจากเงินปันผลของหุ้นถือเป็นหัวใจสำคัญนะครับ หุ้นก็คือตราสารชนิดหนึ่งนะอ้าวเดี๋ยวพูดเป็นทางการแล้วเอาง่ายว่าหุ้นไม่ใช่การพนันละกันนะ ใครสนใจก็ลองดูติดตามกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอฝากเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยาก Exclusive นะก็มาลงคอร์สเรียนกับผมได้ คอร์ส3333นะครับ ไปดูรายละเอียดได้ในเพจที่ใต้ลิงก์นี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เราจะมีอิสรภาพทางการเงินก่อนปี 2030 ด้วยกันนะครับ แต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้นะ แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราพยายามก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างแหละนะ ถ้ามีสักคนหนึ่ง แม้แต่คนเดียวนะ สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ ผมว่าเศรษฐกิจและสังคมจะดีขึ้นนะ คนเราแบบ ปลอดโปร่งอ่ะ ไม่มีหนี้ไม่มีสิน แถมมีเงินก็มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วถูกไหมใครอยาก Exclusive อย่าลืมนะครับ มาลงคอร์สเรียนกับผม 3333 นะครับ ก็ใครชอบกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ